เจ้าของสาพารัก นี่ครับเหยื่อสิใส่ขนมปังนะครับเด้อ อันนี้คือผู้นักล่าปลาบ่ธรรมดาเดะนี่ ปลาเข็งอยู่ไสน้ำลาเบิด
นักนักไล่ปลาครับ
นักล่าปลา
โอ้ย
เอามาลุ้นกันนะครับว่าสิได้บ่ นี่นะครับ เดี๋ยวสิลองเบิ่ง ผู้ใดสิหมาน แต่ว่าพี่ปุ๊เราโยนไปแล้วสองหลัง
มิด
มีจีเดียอยู่ มาลุ้นกันนะครับเด้อ
เจ้าว่าจะว่าว่า
ต้องโยนเหนือลมเนาะครับให้ลมพัดลงไปทุกคน สาบัดเพิ่นยามแล้งก็น้ำมีตลอดครับเพิ่นใช้โซลาร์เซลล์ <coughs> โอ้ยต้นบักม่วงเพิ่น แต่ว่าหน่วยเพิ่นเอาไปกินเบิดแล้ว ยังแต่ต้นมัน ต้องโยนเหนือลมครับ ไปแล้ว อือ ลุ้นกันครับ สิได้บ่ สองหลังกัน ของพี่ปุ๊อันนี้ของผม ผู้ใดสิมัน ลุ้นกันลุ้นกัน คือบ่เนาะ มันแล่นหน้าแล่นหลังมันยังได้ลมพัด เพิ่นย่างตอกอยู่พุ่น <laughs> ผู้ยักเบ็ดให้ ยังวุแม่นนี่ซีโบซีเว เม็ดแท้บัดนี้โอ้ย บ่อยากว่าขนมปังมันอยากแนวอื่น เอา ใส่เบ็ดบ่ได้บัดนี้เอามองได้บัดนี้ เล่นแนวใหม่แต่ว่ามันคันเอาขึ้นได้ตัวหนึ่ง โลกว่าอยู่ดอกเนาะ กูล่ะ ยังตอกลงเองดิ <laughs> เหยียบอิหยังวะนี่ เกือบ
อ้ายอ้าย
เจลินแล้วก็เลาะมึง
ตัวเดียวครับ ตัวเดียว
ตัวเดียวขอรอครับตัวหนึ่งมันตัวบ่ใหญ่ครับได้ปล่อยลงคือเก่า ปลาหลายๆแต่ว่าเอาบ่ได้ แม่นนี่กำลังสางอยู่ทั้งนี้
ดึงยากจังเลย ไปเลยไปเลย ไปเรื่อยๆจ้า เออ
เลิกไหว้ทั้งกลาง
หลายหาเมตรสี่เมตรเลย
<laughs> ขอบคุณครับผู้คุมงาน ยืนอยู่ในห้องเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
อือ
อ๋อ
มันขึ้นว่อนย่อเย้ยเซ้ยอยู่กลางยังไงมันก็บ่มาติดให้นั่น
โอ้ คนตื่นน้ำอ่ะ
<laughs>
ปล่อยน้ำออกได้ตื่นน้ำ
เออเออเรียบร้อยเลย ตำบ่ มิดจี แสงว่าตัวหน่อย มองนี่เป็นมองสิบสี่เซนนะครับ ตรงนี้ตัวใหญ่ยังติด
ไป
ตัวน้อยบ่ติด
กันไว้ว่าให้ปลาดอก
สอนเอาเลยเป็นหยังลากเลย ไปหมองมันขึ้นดีๆหมองมันว่อนดีๆ
ไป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 
โอ้ย เอาเบิ่งแบบนี้ เอาหมองมันว่อนดีๆนี่สิบ่ตำให้ดีบ่ เอาจักหน่อยยังมาลุ้นกันนะครับวันนี้ ตอนนี้ก็ปล่อยไปซะก่อนมาเลย อืม
มองไหลเลยเจ้
เอาแล้ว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 
ป่านผ้าเรียนตัน
ตามมองนะ คิดว่าบ่พลาดแล้ววันนี้เนาะ
ตัวน้ำมันดูดอยู่พี่เด้
มันหากระตำอยู่นี่ มองติงหยุดๆอยู่ เรียบร้อย
อ่า
นั่น เย็ดโพโวขึ้นแล้ว เรียบร้อย
ด้วยครับเอ็นหัว
<laughs>
อันนี้น่าจะเป็นปลาบึกเว้ย โอ้ย
บ่ปลาบึกกับปลาปึง
ปลาบึกปลาเฟืองยังล็อกลงนะ
น่าจะเป็นปลาบึกเนาะตามันอยู่ต่ำๆ
ยาวหรือสั้น ไปยังไง ไฟจะได้คนนี้
เศร้าอยู่ เงียบเรียบร้อย นี่
โอ้กบน้ำ
กอกน้ำหักซะเนาะ
อย่ารถปืนเยอะ
<laughs>
ฮัลโหล บ่บ่บึกกับว่าปืน
ได้กับแก้มล่ะ
ได้แล้ว
<laughs>
ขาดอ่ะ
เอ้าเออ
ขาดขาดขาด
มันไป
ม่วงขาด เอาบ่อยู่
อาจจะเป็นปลาบึก ตาตำๆมัน
ตามันอยู่กลางไหม ตามันอยู่ระหว่างกลางไหม
มาลุ้นกันว่าสิเป็นปลาปึงหรือปลาบึก
อะไรไหมค่อยๆลากมาดูวิ
ลุ้นกันลุ้นกัน แต่ว่าเป็นตาติดหลายตัวอยู่
เมื่อยแล้วนี่หายใจสามรอบแล้ว ไปสู่มันเด้อ
ว่า
ค่อยๆสาวเข้ามา
เสียบปวดละ
ลุ่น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 
ผมว่ามันเสียบว่าต้มปลากดนะ
<laughs>
ว่าแผลผมตัดผมบอกนะ
นั่นนั่นนั่น
บ้านเราเว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เออ เดี๋ยวก่อนนะพี่ สองตัวแล้ว
อืม ลุ้นกันว่าเป็นปลาหยัง
โอ้ยอันนี้ตาต่ำ
อืม
ตัวคนอ่ะ
<laughs> แก่คนลงน้ำ
มาอยู่อยู่ครับ
นั่น นั่นอู้แห้งดิ
ปากกระเยินไว้
แห้งยังไหลอยู่ ขนาดปล่อยไปโดนเติบเลย
ปลาบึกตัวสั้นเลย
แห้งมันไหลเนาะ อู้
หูดำ
หูดำ
อืม
ปลาปึงอืมเรียบร้อย
เฮ้ย
เฮ้ย กูละกูละ ใหญ่เติบใหญ่เติบ ประมาณ โลกว่า นี่ คือหากินมันแท้เออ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  กูละ อืม ห้องอุดๆเลย ปลาปึงปลาเทโพ
แม่น
ห่วย มีหอดปลาคอ <laughs> กูละ ใหญ่ครับ เอาไปเฮ็ดจั่งใดกินมันจั่งแซ่บไอ้
ไปต้ม
ต้มเนาะ
ต้มยำ
นั่นน่ะปลาสลามปลาสลามน้ำจืด ระวังเงียงมันเด้อ กำลังปลดออกจากหม้อง ยังมีอีกอยู่ครับบ่ทันได้เอาขึ้นมา คาดว่าสิติดหลายตัวอยู่เนาะ
น่าจะ
สิหิวจังเลยล่ะ นี่เนาะ นี่ครับ มาเลย ห้องอุดๆอยู่ นี่สองตัวแล้วครับ ปลานิ่นตัวนี้ก็บักใหญ่ โลกว่าพุ่นละ อันนี้ก็ปลาปึง ปลาดังปึง ไปรุ่นต่ออีกสิมีอีกบ่ ติดมองให้อีกบ่
เอาไหม
อืมเอามารุ่นอีก
หนักไหมขาดยึดไม่ดิ
ของเนี้ย
<laughs>
โอ้ย
เป็นหนักปลาเนี่ยมันเป็นของ
ของเนี้ย
ของเนี้ย
โอ้ย ดึงบ่ขึ้น มันเป็นปลาใหญ่
โอ้ยตัวก็แท้
<laughs> แต่ว่าเป็นตึงๆอยู่เลยดิ้นบ่
ถึงไหมไปถึงไหม
ผมถึงตัวหยางแล้ว ตัวถุนมันจุ่มๆเลย
อืม
นี่เด้นี่
หางมัน
ขาวโบ๊ะมาแล้วนี่
ปอนถึงจะเต็ง
อืมอืม
มันสิปึ้งอยู่ปะตาอยู่ตรงกลางนี่
รุ่นเนี่ยมึง
ปึ้งแล้ว
ปลาปึงคือกัน
เนี่ยมันหูหูครับ
อ่าปลาปึงปลาปึง ปลาปึงหรือปลาบึกปลาบึกตัวนี้
บึกตัวนี้
ก็บึกตัวนี้
ปลาบึกปลาบึก
เอาขึ้นมา
นี่
โอ้
ตัวนี้ปล่อยบ่
ไป
ปลาบึกครับ
ปลาสลาม
ปลาบึก ตามันอยู่ข้างล่าง
เหี่ยวแล้ว พงาบพงาบแล้ว
ปลดออก
นี่
ไม่ตายก็รอแล้วปลาบึง
ขี้มือ
บึงคือบึกเลย
ดึงขึ้นมาเบิ่ง
จังหวะ ต้องขึ้นมาสักวันยังสิจัก
เอาขึ้นมาก่อน ดึงขึ้นมาเลย
รุ่นอีกรุ่นอีก อันนี้ปลาตอง
บึกอีกแล้ว
ปลาบึก
บึก
โอ้
นี่ ตาตำเนี่ยนี่
ปลาบึกสองตัวเลย
ปลาบึกสองตัว
บ่อ้วนบ่ใหญ่เลยล่ะปลาบึก
มัน มันว่ายน้ำเก่งเด้มันแข็งแรงมันได้บ่อ้วน มันออกกำลังกาย
ไม่
สัวแมงแท้
แข็งปักเลย
เออตัวปลาบึกดิ
ปลาบึก
ปลาบึกกับปลาปึงอันไหนแซ่บกว่ากันบัดนี้
ปลาบึก ปลาปึงปลาบึกเนี่ยเสีย
อืม ปลาตอด เอา
บ่แหลมคม
ได้สามตัวครับ
ตัวครับตัวนี้
ใส่เดียวกัน
ยังอีก
<laughs> จังว่าทั้งฝุ่นก็ได้